วยผู้จัดการแผนกงานระบบศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะเรียนเชิญคุณพรเทพรถแก้วให้เกียรติในการขึ้นรับมอบนะคะสำหรับโล่เกียรติคุณเพื่อแทนคำขอบคุณในการอนุเคราะห์สถานที่การจัดงานในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ แทนใจให้กับนิสิตนักศึกษาทุกท่านที่ได้มาแสดงออกถึงความสามารถแล้วก็มีเวทีนี้นะคะให้น้องๆได้นะคะมี กำลังใจแรงใจในการที่จะนะคะดำเนินกิจกรรมต่างๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีที่น้องๆรักเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะลำดับถัดไปนะคะก็จะเป็นการมอบช่อดอกไม้นะคะให้กับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำหรับการแสดงในวันนี้ต้องขอเรียนเชิญนะคะท่านศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์สุทธิพรจิตมิตรภาพนะคะท่านประธานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจะเป็นผู้มอบช่อดอกไม้ให้กับตัวแทนของทางสถาบัน ในครั้งนี้ด้วยค่ะ จากทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะโดยประธานชมรมดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนายพฤทธิ์นิสสักเชิญค่ะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะลำดับถัดมานะคะทางโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะโดยท่านผู้อำนวยการและรองคณบดีโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเรียนเชิญอาจารย์ พรพรหม ชัยฉัตรพรสุขค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ และในลำดับนี้นะคะเรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะด้านบนเวทีครั้งหนึ่งเพื่อทำการถ่ายภาพรวม ต้องขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารที่อยู่บริเวณแถวหน้านะคะทุกท่านเลยในการถ่ายภาพร่วมกันกับเรียนเชิญค่ะ ให้เกียรติในการร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีนะคะเพื่อที่จะได้เห็นถึง พลังนะคะในการที่เราจะได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ไปพร้อมๆกันแล้วก็แสดงนะคะให้เห็นถึงจุดยืนในวันนี้ ที่เรามีความสำนึกรักนะคะ ต่อพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของดนตรีอีกสักครู่หนึ่งนะคะทางน้องๆนะคะทั้ง 5 วงก็จะได้มาบรรเลงบทเพลงนะคะพระราชนิพนธ์ให้พวกเราได้ฟังกัน ปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
เอียงไปทางเนี้ย ตายเยอะอะ เดี๋ยว